สวัสดีครับ ผมเล่นะครับผมศูนย์จำหน่ายปุ๋ย โอ ทู เอเวอเรสต์ อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนครนะครับผม วันนี้ครับผมมาติดตามสวนลูกค้าอ่าหลังการใช้ปุ๋ย โอ ทู ที่สวนของคุณแม่สำลีคุณอุ่นนะครับผมบ้านหนองแซงตำบลส่องดาวอำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนครนะครับผมวันนี้เราก็มาสอบถามคุณแม่กันเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงก่อนอื่นก็สวัสดีครับคุณแม่ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมอันนี้เว้าเป็นแบบภาษาอีสานกันเลยเนาะแม่เนาะมื้อนี้เนาะครับผมสอบถามหลังการใช้อ่าปุ๋ย
ค่ะๆ ๆ
โอ ทู ครับแม่แม่ใช้มาแล้วเป็นจั่งใดครับผม
ก็ดีอยู่
ดีจั่งใดครับแม่ ความหมายดีขึ้นเนี่ยดีขึ้นคือดีจั่งใดครับแม่บ่
อั่น น้ำน้ำยางก็ได้ ได้เพิ่มขึ้น ยางก็นิ่ม ยางนิ่ม กรีดดี กรีดง่ายนะ
ครับผมอ๋อบ่ต้องตื่นเต้นนะครับแม่ <laughs> เอาเป็นธรรมชาติที่สุดนะอันนี้อ่าแต่ก่อนที่แม่อ่าเป็นจั่งใดครับอ่าท่านบ่ยังบ่ใช้ปุ๋ย โอ ทู นี่ความรู้สึก
แต่กี้ยางก็ได้น้อยเนาะ น้ำยางได้น้อย กาบยางก็แข็ง
ครับผม
บัดเทื่อมาใช้โอทูแล้วบัดนี้ เปลือกมันก็นิ่ม น้ำยางก็ได้หลาย
เอาเพิ่มขึ้นจักประมาณจักกิโลครับผม
เพิ่มขึ้นประมาณร้อยสิบสองสิบสามโลนี่ล่ะค่ะ
แต่ก่อนอยู่ที่จักโลครับผม
ห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด พอมาใช้โอทูแล้วมันสิเพิ่มขึ้นเป็นหกร้อยหกสิบโลค่ะ
อ๋อปีแรกเนาะคือที่แม่ใช้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ใช้ใช้เทิงอ่าต้นฝนปลายฝนบ่ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ใช้สองช่วง
อ๋อครับผมอันนี้ยางจักมีดครับแม่
สี่มีดค่ะ
ยางสี่มีดแกะออกเนาะมีดที่ห้าในถ้วยเนาะ
ค่ะมีด มีดที่ห้าคาถ้วยอยู่
อ๋อเบิ่งครับผมเบิ่งความข้นของน้ำยางเลยครับผมครับผม
ยังไหลอยู่ น้ำยางก็ข้นดีค่ะ
ครับเบิ่งความข้นของน้ำยางครับผมบ่แม่นแต่ต้นเดียวเนาะแม่เนาะ
ออก ออกทั่วไปเบิดนั่นล่ะ
ครับผมมึงอยู่ <laughs> อ่าผลผลิตก็เป็นที่น่าพอใจ
ค่ะ
เงินในกระเป๋าเด้แม่
โอ๊ย ตึงขึ้นอยู่ <laughs>
ตึงขึ้นบ่ครับ <laughs> แล้วไอ้พวกไอ้ต้นทุนที่เราลงไปเนี่ยเป็นจั่งใดแม่ฝากเกษตรกรอ่าอำเภอส่องดาวของเราแหน่อ่าคนที่ยังบ่เปิดเปิดใจใช้แหมครับผม
ค่ะ ก็ผู้ใดยังบ่ทันใช้ก็เชิญเด้อค่ะเด้อ มาใช้โอทูนำกัน ยางก็ได้เพิ่มขึ้นร้อยกว่าโลอยู่
ครับผม
หลังจากที่ใช้แล้ว ยางก็กรีดง่าย กรีดนิ่ม
อืม
น้ำยางก็ข้น
จริงอ่าของอำเภอส่องดาวแม่สำลีคุณอุ่นเนาะครับเนาะ
ค่ะ ๆ
ครับโอเคครับเดี๋ยวเอาไว้ฤดูกาลหน้าครับผมเดี๋ยวผมมาติดตามอีกทีหนึ่งนะครับแม่นะ
ค่ะ
ครับขอบคุณแม่ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ